ขึ้นรอบ พักเครื่องพักเครื่อง อยู่ขอบสระนะก็มีเห็นบ่ที่ตัดมาเช้านี่ เออ อันนี้มันขึ้นเองบ่ <laughs> ปอมแปมปอมแปมอยู่ในป่าล่ะเด้อ เจอแตนละแล่นขึ้นอีกเด้ โพน ปอมแปมปอมแปมอยู่นี่แหละโพน โพน ไข่เจียว ไข่เจียวเฮ็ดอีหยัง หืม
หูความอยู่บ่เว้าน้ำมันนั่นน่ะ
มุดน้ำปูดปูดอยู่ ฮะ
มันก็หูความน้ำอยู่บ่วะ
เออรู้อยู่ตัว โอ้ยมันดุดขี้ตมปลาไทยบ้าน พากันลงไปดุดขี้ตมเฮ้ย